สาวงงหนักถูกมนุษย์ป้าทักอย่าแต่งตัวแบบนี้ อลิซสตรีมเมอร์ชาวเกาหลีใต้ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ bunniejin ได้ใช้ช่วงวันหยุดของเธอนั้นไปเที่ยวที่ประเทศสิงคโปร์และกำลังสตรีมสดผ่านโปรแกรม ทวิช เพื่อให้เห็นไลฟ์สไตล์ของเธอขณะที่เที่ยวอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์แต่นั่นก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเมื่อเธอกำลังออกมาจากร้านกาแฟ และมีหญิงสาววัยกลางคนเดินเข้ามาหาเธอ เพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแต่งกายของเธอ ซึ่งมนุษย์ป้ารายนั้นไม่แม้กระทั่งจะแนะนำตัวกับอลิซก่อนที่หญิงสาวกลางคนรายนั้นจะกล่าวว่าอย่าแต่งตัวแบบนี้ได้ไหมเธอเป็นผู้หญิงที่สวยมาก มันทำให้ภาพลักษณ์ของเธอนั้นเสื่อมเสีย สิงคโปร์ปลอดภัยมากนะ แต่คุณคงไม่ต้องการถูกคนอินเดียหรือบังกลาเทศข่มขืนใช่ไหม ซึ่งก็เป็นที่เข้าใจได้ว่าคำแนะนำของหญิงสาวรายนี้ทำให้อลิซตะลึงงัน เธอพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อจบบทสนทนาให้เร็วที่สุดและเดินจากไป และมองมาอย่างกล้องด้วยดวงตาเบิกกว้าง แสดงความตกใจกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ซึ่งเธอก็ถือว่านี่คือคำแนะนำที่ไม่ได้ร้องขอ แต่เต็มไปด้วยการเหยียดเชื้อชาติและการกีดกันทางเพศนั่นเอง